ครับก็กลับมาพบกับ ไร่อ้อยยิ้มนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการตั้งราคานะครับน้ำอ้อยนะครับว่าเราควรจะตั้งราคาประมาณเท่าไหร่ดีนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้ครับอยากให้ หลักคิด ง่ายๆนะครับว่า น้ำอ้อยนะครับก็เหมือนเครื่องดื่ม ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรา มีเครื่องคั้นที่ดีนะครับมีวิธีการนำเสนอสินค้าที่ดีอย่างเช่น เป็นเครื่องคั้นแบบตั้งโต๊ะที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็คั้นสดๆให้ลูกค้าเห็นเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคาเราก็จะสามารถตั้งราคาได้ เรียกว่าใกล้เคียงนะครับ กับ เครื่องดื่มทั่วๆไปนะครับสมมุติอย่างเช่นเพื่อนๆไปขายที่ตลาดนัดเนี่ย มี ขายน้ำผลไม้นะครับน้ำหวานน้ำอัดลมนะครับสมมุติแก้วหนึ่งเขาขาย 20-25 นะครับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยคั้นสดที่ไปขายในตลาดเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะขายในราคานั้นได้เหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องยึดติดนะครับกับ ภาพลักษณ์เดิมๆของน้ำอ้อยนะครับที่เราเคยเห็นมาในอดีตนะครับว่าน้ำอ้อยเนี่ยเราเคยเห็นแต่ตามข้างทางนะครับตามท้ายกระบะใส่ขวดขวดละ10 บาทนะครับ ถ้าเราขายราคาถูกนะครับอันนี้ก็ เรียกว่าต้อง ลงแรงเยอะนะครับกว่าจะได้คุ้มทุนคุ้มเหนื่อยนะครับถ้าเรามี การนำเสนอสินค้าที่ดีนะครับสินค้าเรามีภาพลักษณ์ที่ดีมีการคั้นที่สะอาดนะครับ เครื่องคั้นสวยงามนะครับเราสามารถตั้งราคาได้ เพิ่มขึ้นนะครับ คิดง่ายๆนะครับผมอยากให้เปรียบเทียบเหมือนกับ กาแฟนะครับกาแฟโบราณกับกาแฟสดนะครับกาแฟเหมือนกันนะครับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอเปลี่ยนภาพลักษณ์การนำเสนอนะครับกาแฟโบราณเนี่ยอาจจะขายอยู่ที่ 20 25 นะครับแต่พอเป็นกาแฟสดนะครับมีสถานที่มีเครื่องชงที่ดีนะครับอันนี้สามารถทำราคาไปได้ถึงแก้วละ90 บาท 50 บาท 40 บาทแล้วแต่นะครับ สถานที่นะครับ แล้วแต่การนำเสนอสินค้านะครับอันนี้ก็ให้เป็นหลักคิดง่ายๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ขายน้ำอ้อยแล้วก็ เป็นมือใหม่นะครับอยากรู้ว่าเราควรจะตั้งราคาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับราคาเท่าไหร่ดีนะครับแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องขายในราคาถูกเกินไปนะครับเอาราคาที่ เหมือนกับ สินค้าอื่นในตลาดที่เราไปขายนะครับถ้า ในตลาดนั้นนะครับเขาขายกันแก้วหนึ่ง20-25 บาทได้นะครับน้ำอ้อยก็ขายได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะ เห็นตัวเงินนะครับแล้วมันจะ ไม่ท้อนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ มีความสุขนะครับกับการประกอบอาชีพสุจริตนะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการพันธุ์อ้อยนะครับ หรือว่าอ้อยเอาไปคั้นน้ำนะครับ ไร่อ้อยยิ้มนะครับ ธุรกิจน้ำอ้อยครบวงจรก็ยินดีสนับสนุนเพื่อนๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0945595250 นะครับ เรายินดีบริการนะครับ หรือว่าจะทักไลน์มา ก็ได้นะครับ ไลน์อ้อยยิ้มนะครับ AOIYIM นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ของไร่อ้อยยิ้มช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ